ผมมาวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมือง ผมเป็นประชาชน แต่ข้อมูลของผมเนี่ย ผมเคยบอกแล้วว่า ผมอึดอีกหน่อย ผมล้มกระดานได้ทั้งหมด วันนี้ในข้อมูลในมือผมเนี่ย สามารถล้มรัฐบาล ในการอภิปรายครั้งนี้ได้
ว่าพี่ชูวิทย์ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลจำนวนมากนะครับที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทย แล้วไม่นานมานี้นะครับก็รวมไปถึงนะครับ หลานของพลเอกประยุทธ์ ที่อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทา ดังนั้นด้วยข้อเท็จจริงที่มันประจักษ์ชัดแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าในการอภิปราย ทั่วไป นะครับตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองของรัฐธรรมนูญนะครับเราคงจะได้เห็นนะครับการพูดถึงเรื่องนี้อย่างแน่นอน และผมก็มีความเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่แค่พรรคก้าวไกลเท่านั้นนะครับแต่คงรวมไปถึงพรรคการเมืองอื่นๆนะครับในฝ่ายค้านนะครับที่จะหยิบยกเรื่องนี้เข้ามา ก็ผมเชื่อว่าเรื่องนี้คงจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่พรรคการเมืองต่างๆนะครับในสภาจะหยิบยกมาอภิปรายนะครับและผมคิดว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยมันมีเพียงพอนะครับที่จะสาวไปถึงคนในรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีนะครับ
มาวันนี้ผมเห็นบันไดเลื่อน ผมเห็น สภาพของสภา ที่ใหญ่โต ใช้งบประมาณมหาศาล แต่ที่ขาดไปคือภารกิจ หน้าที่ ของผู้แทน ปวงชนชาวไทย หน้าที่นั้น คือหน้าที่ที่นำความทุกข์ร้อน ของประชาชน ของสังคม ของประเทศชาติ ผมมาที่สภาผมมองหา ผู้ที่จะนำเรื่อง กระบวนการจีนเทามาเฟียที่ทำร้ายสังคมเศรษฐกิจความมั่นคงของประเทศชาติ ผมพูดมาสามเดือน มองซ้ายมองขวา สภาก็ใกล้จะหมดอายุ บรรดาสสก็เข้าไปสังกัดพรรคโน้นพรรคนี้ ผมคิดว่าเรื่อง กระบวนการจีนเทา เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นความ ไม่เอาใจใส่ การปล่อยปละ ของบรรดาเจ้าหน้าที่ แน่นอนตำรวจ เมื่อผมมองมา ผมพบกับ เลือดใหม่สส คนหนึ่ง ที่ผมมองไว้ สสคนนั้นอยู่ข้างๆผม ซึ่งผมคิดว่าทุกท่านก็คงรู้จัก เป็นรุ่นน้องผม ที่ธรรมศาสตร์ ผมเห็น คุณโรม คุณรังสิมันต์ โรม ตั้งแต่ คุณโรมยังไม่ได้เข้าไปในสภา เป็นนักกิจกรรม เป็นผู้ที่มีจิตใจ ในการต่อสู้ความอยุติธรรม ผมคิดว่า ผมคงมองไม่ผิด ผมเลยนำเอาเรื่องราวต่างๆนั้น เข้ามาสู่ในสถานที่ ที่ผมเป็นคนประชาชนจ่ายภาษี สถานที่ต่างๆเหล่านี้ ล้วนแต่ใช้ภาษีของประชาชน อย่างผมอย่างพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมาก ดังนั้นเรื่องนี้ จึงขอนำมาให้คุณรังสิมันต์ โรม พรรคก้าวไกล ซึ่งมีสถานะเป็นฝ่ายค้าน ในการนำเรื่องราวไปอภิปรายถึงความบกพร่อง ของหน่วยงานรัฐ ของผู้ที่บริหารบ้านเมือง ผมคิดว่าเรื่องนี้ จะขาดจากการอภิปรายในสภา ในระยะเวลาอันใกล้จะสิ้นสุดนี้ไม่ได้ เรื่องราวต่างๆก็อาจจะ ค่อนข้างจะมาก ผมจะให้ คุณรังสิมันต์ โรม ได้ ชี้แจงว่าถ้าคุณโรมพร้อม ผมก็จะนำข้อมูลต่างๆ ซึ่งผม มั่นใจว่า มีข้อมูลสำคัญ ซึ่งผมก็เคยใช้ ไม่เคยใช้ในการเปิดเผย กับผู้สื่อข่าวมาก่อน เป็นข้อมูลที่ผมคิดว่า ควรที่จะเอามาพูดในสถานที่สภาที่ศักดิ์สิทธิ์ มีเกียรติ เพราะคุณโรม เป็นผู้แทนราษฎรปวงชนชาวไทย ส่วนผมนั้น จะพูดให้ตายยังไง มันก็ได้แค่นั้นเพราะผมพูดอยู่ข้างนอก ผมจึง นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาให้ คุณโรมได้พิจารณา การจะรับหรือไม่รับย่อมเป็นสิทธิ ของผู้แทน ซึ่งผมเป็น ผู้ที่เป็นประชาชน เมื่อไม่มีใครติดต่อผม ผม ก็ต้องมาที่นี่ด้วยตัวเอง มาหาคุณโรมมาคิดว่าคุณโรมในฐานะที่คุณโรมพูดเรื่องตำรวจ พูดเรื่องนู่นเรื่องนี้ พูดเรื่องความผิดปกติต่างๆของสังคมไทย หนึ่งในนั้นผมแน่ใจว่าเป็นเรื่องนี้ ในฐานะที่ผมเคย เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เคยเป็นหัวหน้าพรรค เคยเป็นสส และเคยเป็นรุ่นพี่ มี สถาบัน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผมก็เป็นรุ่นพี่ เป็นสสก็เป็นรุ่นพี่ ก็จึงขอนำเรื่องนี้ มาให้คุณโรมได้พิจารณาครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชน และก็พี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ชูวิทย์นะครับ ที่วันนี้เอาข้อมูลนะครับ มาให้กับผมมาให้กับพรรคก้าวไกล ต้องชื่นชมพี่ชูวิทย์จริงๆ ว่าพี่ชูวิทย์ ทำได้ยอดเยี่ยมมากในการรวบรวมข้อมูล และก็เปิดโปงขบวนการจีนสีเทา ผมว่า เกือบรายวันนะพี่ชูวิทย์ ทางผมเองเนี่ยแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ย ต้องบอกว่าเราตั้งทีมในการที่ศึกษาในเรื่องนี้ ในการที่จะเจาะลึกข้อมูลในเรื่องนี้ ในการที่จะแสวงหาข้อเท็จจริงต่างๆนะครับ จากแหล่งข่าวต่างๆ จากตำรวจน้ำดีที่ยังมีอยู่ในระบบนะครับ ยืนยันนะครับว่าพวกเรานะครับ ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการที่จะ เอาเรื่องนี้มาพูดในสภา เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่มีความชัดเจนว่าตกลงแล้วหนึ่งห้าสองเนี่ยนะครับหรือการอภิปรายทั่วไปที่ไม่มีการลงมติ นะครับ มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็พูดกันตรงไปตรงมาว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลเรามีความสนใจเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จะนำไปศึกษา และถ้ามีข้อเท็จจริงที่หนักแน่นเพียงพอนะครับเราก็พร้อมที่จะอภิปรายในสภาต่อไป ซึ่งผมเชื่อว่าเท่าที่ดูจาก กล่องพลาสติกที่นำมา น่าจะพร้อมมากนะครับพี่ชูวิทย์
มีมากกว่านี้เยอะ
น่าจะพร้อมมาก
แบกมาไม่ไหว
อาจจะต้องรบกวนล่วงหน้าเพื่อขอเพิ่มเติมในอนาคตต่อไป จริงๆต้องบอกว่าพี่ชูวิทย์ไม่ได้เป็นรุ่นพี่ผมแค่เฉพาะสถาบันที่เรียนในธรรมศาสตร์นะฮะ แต่ตอนที่ผมอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพแดนห้าเนี่ยนะครับเราก็อยู่แดนเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าพี่ชูวิทย์รีบออกไปก่อน นะครับผมเลยไม่ได้ทันได้เจอกันไม่งั้นเราก็คงจะได้สนทนาธรรมกันตั้งแต่วันนั้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับในการที่นำข้อมูลมา ในส่วนของพรรคก้าวไกลนะครับ เรายืนยันว่าเราจะทำหน้าที่อย่างหนักแน่น ตอนที่เราทำในเรื่องตั๋วช้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคแรกภาคที่สองนะครับ หรือแม้กระทั่งการค้ามนุษย์เนี่ย เราก็ยืนยันว่าเราทำหน้าที่อย่างเต็มที่อย่างแน่นอน และเราก็ต้องอาศัยพลเมืองดีแบบนี้นะครับ ในการที่จะนำข้อมูลมาให้กับพวกเรา เพราะลำพังพวกเราเองนะครับ เราทำหน้าที่อยู่ในสภา มันไม่มีทางที่เราจะรู้เนื้อหาสาระนะครับ ความอัปลักษณ์การทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมากเท่ากับคนที่อยู่ในระบบ แน่นอนนะครับ ในส่วนของพี่ชูวิทย์เนี่ย เท่าที่ผมทราบเนี่ย ด้วย การทำหน้าที่นะครับ ในหลายบทบาท รวมถึงบทบาทที่ครั้งหนึ่งเคยทำในฐานะทางการเมืองเนี่ย ผมคิดว่าพี่ชูวิทย์ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลจำนวนมากนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทย แล้วไม่นานมานี้นะครับ ก็รวมไปถึงนะครับ หลานของพลเอกประยุทธ์ ที่อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทา ดังนั้นด้วยข้อเท็จจริงที่มันประจักษ์ชัดแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าในการอภิปราย ทั่วไปนะครับ ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ของรัฐธรรมนูญนะครับ เราคงจะได้เห็นนะครับ การพูดถึงเรื่องนี้อย่างแน่นอน และผมก็มีความเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่แค่พรรคก้าวไกลเท่านั้นนะครับ แต่คงรวมไปถึงพรรคการเมืองอื่นๆนะครับ ในฝ่ายค้านนะครับ ที่จะหยิบยกเรื่องนี้เข้ามา ก็ผมเชื่อว่าเรื่องนี้คงจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่พรรคการเมืองต่างๆนะครับ ในสภาจะหยิบยกมาอภิปรายนะครับ และผมคิดว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยมันมีเพียงพอนะครับ ที่จะสาวไปถึงคนในรัฐบาล โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้สื่อมวลชนถามก่อนในส่วนประเด็นนี้นะครับ พี่น้องสื่อมวลชนอยากจะถามไหมครับ
คือผมไม่กล้าพูด เพราะว่าการที่ผมพูดนั้นน่ะ มันไม่เหมือนกับที่คุณโรมคุณรังสิมันต์ โรมจะพูด เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดนั้น ผมจะเป็นประชาชนคนเล็กๆ ผมไม่สามารถที่จะไปพูดในเรื่องที่มันใหญ่ เกินประชาชนอย่างผมได้ ก็ต้องให้คุณโรมไว้พิจารณาว่า มันใหญ่ และมันก็ลึก และมันก็กว้าง และมันครอบคลุมไปถึงว่า อาจจะ อาจจะ ล้มรัฐบาลชุดนี้ได้ เกี่ยวข้องกับการเพิกเฉย
ผมผมฟังอย่างนี้แล้วผมก็อยากจะรู้ ไปด้วยกันว่าในกล่องนี้เนี่ยเต็มไปด้วยอะไรนะฮะ เอ่อมีสื่อมวลชนท่านไหนถามเพิ่มอีกไหมครับ
ก็เรียนให้ทราบนะฮะ ทุกครั้งที่ผมพูดนั้นข้อมูลผมเนี่ยชัดเจน มีการบิดเบียง ผมนั้นเป็นประชาชนที่มีความรู้ ความรู้ของผมนั้นมาจากทั้งการเมืองจากการค้นหาจากด้านกฎหมาย ทุกๆอย่าง ย่อมหนีความจริงไปไม่พ้น แต่การนำเสนอ ก็ต้องขึ้นอยู่กับบุคคล อย่างผม ผมนำเสนอข้างนอก ผมไม่มี protection คุณโรมนำเสนอข้างในนี้ ในสภา มีสิทธิ มีหน้าที่ และอยู่ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าคุณโรมนั้นเป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย ผม เป็นประชาชนคนธรรมดา บางสิ่งบางอย่าง ข้อมูลที่ผมมี ผมก็จำเป็นที่ว่าคุณโรม คุณโรมพูดและกัน เพราะสิ่งนี้ผมพูดเนี่ย มันเกิน สิ่งที่ผมมี หน้าที่เป็นประชาชน แล้วถ้าถามผมวันนี้ผมคงยังจะพูดอะไรมากไม่ได้ ผมได้แต่ชี้ไปบนข้างบน นะครับ ก็ให้คุณโรมและพรรคก้าวไกลได้พิจารณาครับ นี่มีคุณโรมอยู่คนเดียวนะ นี่ผมจะไม่เจอใครเลยนะ ก็ต้องบอกก่อนว่า คุณโรมนั้นน่ะ คุณโรมน่ะ เป็นผู้ที่ จะมารับข้อมูลจากผม ผมไม่ได้เคยติดต่อคุณโรมมาก่อน อาจจะติดต่อก็แค่วันนี้ เมื่อเช้านี้ ครั้งแรก ดังนั้น เรื่องนี้คุณโรมจะพิจารณารับหรือไม่รับนี่ต้องขึ้นอยู่กับตัวท่าน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมเพราะผมเป็นเหมือนกับประชาชนที่มาร้องเรียนแหละครับ เพียงแต่ว่าเสียงผมอาจจะดังขึ้นมาหน่อย ครับ การอภิ การพูดของผมนอกสภาเป็นการพูดในภาคประชาชน ไม่มีใครมาปิดปากผมได้ละครับ ถึงแม้ว่าผมไปพบท่านนายก จะเวลาระยะเวลาสิบห้านาที ก็เป็นการพูดในฐานะที่เป็นประชาชนกับ ผู้นำประเทศ ซึ่งผมคิดว่า สิ่งที่ผมพูดผมได้พบกับท่านก็เป็นส่วนหนึ่ง สิ่งที่ผมมาพบกับผู้แทนก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ยิ่งเรื่องนี้ ยิ่งดังยิ่งให้คนรับรู้ยิ่งให้ผู้ผู้มีหน้าที่ยิ่งทำให้ผู้บริหาร เป็นประโยชน์กับประชาชนกับสังคมครับ มันไม่มีอะไรที่จะมาปิดปากประชาชนอย่างผมได้ โอ้อันนั้นผมผมไม่ทราบ ผมไม่ทราบจริงๆเพราะวันนี้ท่านเป็นนักการเมืองแล้ว การเป็นนักการเมืองต้องพิจารณาปัจจัยหลายๆอย่างในการยุบสภาเช่นอยู่ในภาวะพร้อม จะสู้จะเลือกตั้งอันนั้นต้องขึ้นอยู่กับแกแต่ผมยืนยันได้ว่าถ้าข้อมูลผมเนี่ย ได้มีการอภิปราย และข้อมูลของผมเนี่ย ซึ่งคุณโรมก็จะต้องตรวจสอบ คุณโรมคงไม่มาเชื่อผมหมดหรอกมึง เพราะคุณโรมแกก็มีทีมงาน แกก็ต้องมีวิจารณญาณของท่านเอง ผมคงไม่เอามาแล้วท่านมาบอกว่าเออพูดตามชูวิทย์คงไม่ใช่แน่นอนผมยืนยันได้ ซึ่งข้อมูลนั้นผมจะนำไว้ชี้แจงนำไว้ ให้คุณโรมได้พิจารณาต่อไปครับ ไม่มีครับ เปิดไปก็เปอร์เซ็นต์หนึ่งสองเปอร์เซ็นต์คุณก็ไม่ทันดูเพราะว่าเรื่องเรื่องอื่นมันเยอะ ก็อาจจะมีบางเรื่องซึ่งผมได้พูดไปแล้วคุณโรม คือการการการพูดเรื่องจีนเทาเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆจะมาพูด มันเหมือนภาพใหญ่ภาพหนึ่งเป็นจิ๊กซอว์ทั้งหมด อยู่ๆผมบอกให้คุณโรมมาพูดตัวเดียวสองตัวมันต่อกันไม่ติดเพราะฉะนั้นคุณโรมต้องโยงภาพให้เห็นว่ากระบวนการนี้เกิดขึ้นได้ยังไง มีการยุยงมีการสนับสนุนมีการส่งเสริม มีใครอยู่เบื้องหลังและกระทำการได้อย่างไรทำไมถึงทำได้ถึงผ่านนี้ ตรงนี้สิครับสำคัญเพราะไอ้ที่ผมพูดไล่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 ไปสองเดือนสามเดือนเนี่ย มันพูดจิ๊กซอว์แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวแล้วก็มาต่อกันแต่คุณโรมนั้นจะต้องพูด ไม่ใช่ให้ประธานสภาฟังเท่านั้นจะต้องพูดให้พี่น้องประชาชนซึ่งผมคิดว่าในระยะเวลาเลือกตั้งอันใกล้นี้ อาจจะไม่ว่ากี่เดือนก็แล้วแต่ ผมคิดว่าใกล้แล้วล่ะ เป็นประโยชน์ทั้งต่อพรรคการเมืองเองทั้งต่อ สถาบัน สภาผู้แทนราษฎร และทั้งต่อตัวผู้แทนเอง ซึ่งจะได้พิสูจน์ให้เห็นว่า สิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นประโยชน์กับสังคมและก็ประชาชนไทยโดยแท้ครับ ผมผมผมจะเอาเวลาที่ไหนไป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 ให้ท่านดูสิบห้านาที นะครับหิวข้าวก็หิว แกก็พูดแกก็พูดเร็วแกก็จะ จบเร็วผมก็ ก็ไม่มีเวลาหรอกครับสิบห้านาทีผมจะเอาเรื่องนี้ไปพูดได้ยังไงเรื่องอย่างเงี้ยต้องต้องเอาไปพูดต้องเอาไปคิด แต่ผมก็เคยเกริ่นเกริ่น กับผู้ใหญ่ที่ผมนับถือ ก็ได้ดูแล้วแล้ว ทุกคนก็อึ้ง พูดไม่ออก ก็อยู่ที่ทางนี้แหละครับ ผมผมเองนั้น เรื่องพูดเรื่องนี้มาสามเดือนแล้ว ผมคิดว่าคุณโรมควรจะเอาไปพูดในสภา อันนี้ อันนี้จากส่วนตัวผมนะครับ เนื่องจากผมเคยเป็นสสมาก่อน ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ถ้าไปพูดในสภาเนี่ยจะเป็นผลดีกว่าที่ผมไปนั่งพูดอยู่ข้างถนน ก็สัญญาณผ่านมาจากผบตร ท่านผบตรโทรหาผมเมื่อคืน ท่านผบเนี่ย ผมยืนยันได้ว่าพูดณที่นี้เลย ผบตรท่านนี้เป็นคนดี เป็นคนที่เปื้อนน้อยที่สุด อันนั้นมีความหมายว่าผบตรผมเรียกผบตรเด่นนะ ท่านเป็นคนดี การเป็นคนดีกับการที่ทำหน้าที่ได้อย่างเก่ง มันก็อาจจะคนละอย่างกัน แต่ถามว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนดี เป็นคนที่ติดตาม เป็นคนที่ไม่มีเล็กมีน้อย ไม่มีใต้ดิน ไม่มีอะไร ผมยืนยันได้ว่าแกเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่การที่เป็น leadership เป็นผู้นำองค์กรสูงสุด บางครั้งผมก็บอกแล้วว่าท่านต้องกล้าที่จะตัดสินใจ อันนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับท่าน แต่มีการคุยกันครับเมื่อคืน คือมันก็คือข้อมูลที่ผมมีเนี่ย ผมยืนยันได้ว่าถ้าสอบนะ ถ้าสอบนะ ผมว่าผมได้ B แต่ถ้าจะได้ A เลยเนี่ย ทุกองคาพยพต้องร่วมมือ ผมเป็นเป็นเพียงภาคภาคประชาชน ผมว่าผมสอบได้ B เนี่ย ผมผ่านแล้วนะ ผมไม่ใช่ C นะ ผมได้ B ถ้าเกรดเนี่ยสี่เต็มเนี่ย ผมได้สามแล้ว แต่ถ้าจะเอาสี่เต็มเนี่ย ทุกคนจะต้องร่วมมือกับผม ถ้ามาบอกผมว่า โอ้ยชูวิทย์ข้อมูลคุณเนี่ยสี่เต็ม ผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับ เพราะบางอย่างเขาก็ปิดผม ผมไม่มีไม่มีอำนาจที่จะไปเอามา แต่ลองให้อำนาจผมสิครับ ลองให้อำนาจผมเนี่ยสี่เต็มทุกเรื่อง ไม่ฝอยนะ หรือว่าถ้าคนนี้ลองเป็นดู คือคนนี้เป็นผู้แทน ฐานของผู้แทนนั้นมาจากประชาชนทั้งสิ้น สมัยหน้าฐานของผู้แทนไม่ใช่มาจากกล้วย ผมยืนยันได้ว่าไม่ใช่มาจากกล้วยแน่นอน และถ้าเราพึ่งกล้วย จะพึ่งกล้วยทั้งไร่ทั้งสวนทั้งประเทศ มันไม่ใช่ของจริง ดังนั้น การที่ผมมา หาคุณโรมและหาพรรคก้าวไกลว่าไอ้เรื่องนี้สนใจไหม ถ้าแกไม่สนใจ ผมจะไปค้ำคอแกบอกเฮ้ย ไอ้ต้องพูดผมทำได้ยังไงล่ะ ท่านก็มีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีแต่ผมเนี่ยเป็นประชาชน ผมก็มาร้องหาผู้แทนผม คุณโรมเป็นผู้แทนผมหรือเปล่า ก็ต้องเป็นนะครับคนอื่นๆอีกสามสี่ร้อยคนสี่ห้าร้อยคนก็เป็นเหมือนกัน แต่มันแล้วแต่ว่าใครสนใจปัญหาไหน ปัญหาของประชาชนมีเยอะแยะแหละครับรออยู่ข้างนอกก็มี ปัญหานี้ผมก็คิดว่าแหลมคม แล้วก็ทำลายความมั่นคงของประเทศ คนที่จะพูด ก็จะต้องเป็นคนที่เขามีน้ำหนัก เขามีความสามารถ เขาสามารถโยงเห็นภาพได้ ในเวลาคุณอย่าลืมนะครับไม่ใช่เวลาเยอะๆแบบผม เวลาจำกัดด้วย
ปกติเราก็จะมีช้อยส์ของการอภิปรายนอกสภา แต่ผมคิดว่าถึงวันนี้เนี่ย สิ่งที่พี่ชูวิทย์นำเสนอข้อมูลมาเนี่ยต่อสภาเนี่ยมันเหมือน มันเหมือนมาฟ้องนะฮะ มาฟ้องรัฐบาลว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ รัฐบาลรัฐบาลเลือกที่จะมีการยุบสภาก่อนแสดงว่าข้อกล่าวหาเหล่านี้เนี่ยเป็นความจริงใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า รัฐบาลนะครับ คิดดีๆนะครับคิดให้ดีเพราะในท้ายที่สุดนะครับผมเชื่อว่าเมื่อเรามีพยานหลักฐานที่หนักแน่น การนำเสนอการฟ้องประชาชนนะครับมันก็จะยังเกิดขึ้นอยู่ต่อไปนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน อันที่สองนะครับสิ่งที่ผมคงต้องขอให้ทุกคนช่วยกันจับตา ผมเชื่อว่าในการอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องทุนจีนสีเทาเนี่ย มันมีความจำเป็นที่อาจจะต้องเกี่ยวพันกับบุคคลจำนวนมาก การที่มันเกี่ยวพันกับบุคคลจำนวนมากเนี่ย เทคนิคประจำที่ใช้กันก็คือการประท้วงประท้วงกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมอยากจะนำเรียนว่าการใช้รูปแบบแบบนี้ มันเป็นรูปแบบที่ไม่สร้างสรรค์ และมันมีแต่ทำลาย ตัวคนที่ใช้เทคนิคแบบนี้ และผมก็คงยังต้องฝากไปถึงท่านประธานและท่านรองประธาน ในการควบคุมการประชุมครั้งนั้น ว่ามันมีความจำเป็น ที่จะต้องพูดถึงบุคคลที่สามบ้าง แต่แน่นอนในวิธีการนำเสนอ ของผู้อภิปราย เราก็ จะอภิปรายนะครับ ให้เกี่ยวข้องหรือเสียหายต่อบุคคลที่สามน้อยที่สุดแต่ถ้ามันต้องเสียหายจริงๆถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆนะครับ ทางพวกเรานะครับพรรคก้าวไกล รวมถึงผมเนี่ย เราพร้อมนะครับ ที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหากจะมีการฟ้องร้องกันขึ้นมา เพราะเอกสิทธิ์ความคุ้มกัน มันรวมเฉพาะการพาดพิงถึง